สามวิธีดูแลฝ้าจางกับฝ้าฮอร์โมน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน หรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ที่มากับฝ้าฮอร์โมน เนื่องจากว่าเป็นคำถามจากลูกค้าค่ะ ถามเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้ ด้วยเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าดูแลฝ้ามาตั้ง สองถึงสาม ปีแล้ว ฝ้าไม่จางสักที เราก็เลยต้องซักประวัติก่อนนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ ดูแลอย่างไรบ้าง มีการไปรักษาหรือว่าทำอะไรกับผิวหน้าบ้างหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าอายุนะคะ ห้าสิบสอง แล้ว ถ้าอายุ ห้าสิบสอง เนี่ย อยู่ในเคสที่วัยทอง วัยหมดประจำเดือนแล้ว ซึ่งเป็นไปได้ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก็คือเป็นช่วงที่เพิ่งหมดประจำเดือน มีผลนะคะ ฮอร์โมนส่งผลกับฝ้าเช่นกัน ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นเป็นลางๆ หรือว่าไม่เป็นฝ้าเลย แต่พอระดับฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยทอง กระตุ้นฝ้าได้ ฝ้ามันก็จะขึ้นได้ด้วย แล้วก็การดูแล เขาบอกว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็อธิบายว่าดูแลก็ใช้ครีมทั่วไป ดูแลฝ้า ทาบ้างไม่ทาบ้าง เปลี่ยนครีมไปเรื่อยๆ แต่มันไม่เห็นผล แต่สิ่งหนึ่งที่ทำด้วยก็คือมีการพอกหน้า มีการขัดหน้านะคะ แบบนี้จะทำยังไง เราเองก็ให้ข้อแนะนำเลยข้อแรกนะคะ ให้ปรับก่อนงดขัดงดพอกค่ะ เพราะเนื่องจากว่ายิ่งไปขัดยิ่งไปพอกในวัยแบบนี้แล้วต้องบอกว่าวัยที่เป็นวัยทองผิวเราจะขาดความชุ่มชื้น มันด้วยวัยนะคะ พอฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยลดน้อยลงความชุ่มชื้นความเปล่งปลั่งต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนสาวๆ ดังนั้นเราต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แต่การที่ไปขัดอยู่บ่อยๆ หรือว่าใช้พืชผักสมุนไพรที่เรามองว่าเป็นธรรมชาติ บางครั้งเนี่ยมันกัดลอกทำให้ผิวบางได้ และด้วยความที่เป็นฝ้าฮอร์โมนเขาไม่ทราบว่าเกี่ยวกับเป็นฮอร์โมนด้วย เลยทำให้ไม่ได้ดูแลตรงจุด แต่ไปขัดให้มันขาวการขัดให้มันขาวแล้วพอออกไปเจอแดด แน่นอนมันก็จะทำให้ฝ้าที่มีเนี่ยมันเห่อแล้วขึ้นเป็นปื้นๆนะคะ ข้อที่สองที่เราแนะนำก็คือเป็นฝ้าฮอร์โมนต้องดูแลในเรื่องของเลือดลมฮอร์โมนสุขภาพภายในด้วย ให้เช็คนิดนึง ดื่มน้ำพอหรือเปล่า ปรับนะคะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา นอนหลับพักผ่อนพอไหม เพราะส่งผลนะคะ ในช่วงวัยทองบางคนกระสับกระส่าย นอนหลับไม่เต็มอิ่ม หรือว่านอนค่อนข้างจะดึกมากๆ ทำให้โกรทฮอร์โมนที่เราจะสร้างน้อยมากๆ คอลลาเจนก็ไม่ค่อยสร้างอยู่แล้ว ในช่วงวัยทองแบบนี้ มันยิ่งหดหายไปกันใหญ่ค่ะ ก็เลยแนะนำไปว่าก่อนสี่ทุ่มควรจะนอนแล้ว และนอนหลับสนิทด้วยไปถึงเช้า ดังนั้นนะคะ การนอนที่มีคุณภาพสำคัญมากๆสำหรับวัยนี้ และเสริมอาหารที่ดีมีประโยชน์ เพื่อทำให้ระดับฮอร์โมนของเราดีขึ้น เช่น ผักผลไม้หลากสี การกินโปรตีน การกินน้ำเต้าหู้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น และงดของหวานค่ะ ของหวานของมันของทอด ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าเราจะวัยทองหรือวัยสาวๆ ก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าของหวานกระตุ้นการอักเสบ ทำให้ฝ้ามันยิ่งแย่ ทำให้ผิวมันยิ่งแก่แล้วก็ของทอดของมันก็เช่นกัน ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดโดยวัยนี้เป็นไปได้ก็เป็นผักผลไม้หลากสี การกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็จะช่วยได้ ข้อที่สามค่ะที่แนะนำไปก็คือต้องโฟกัสละเรื่องของการบำรุงให้ถึง เพราะว่าอายุเนี่ยมีผลนะ ช่วงวัยที่บำรุงเนี่ยค่อนข้างจะยาก ทาครีมทาแป้งมันไม่ซึมเหมือนกับผิวที่อายุน้อยๆดังนั้นเราต้องหาบำรุงที่ซึมไวเข้มข้น แล้วก็ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ให้ความชุ่มชื้น รวมไปถึงการกันแดดต้องทาให้มากพอถึงสองข้อนิ้วชี้แบบนี้ และคอยทาซ้ำระหว่างวัน ขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถึงจะไม่ได้ออกไปเจอแดด เราเจอแสงมือถือพวกนี้ก็กระตุ้นฝ้าได้ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ กับข้อแนะนำสามข้อนี้ รวมไปถึงลูกค้าก็สั่งซื้อชุดดูแลฝ้าของ KETHY สามชิ้น สามขั้นตอนต้องแนะนำเลยตัวแรกนะคะ ตัวนี้ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิว เพิ่มความชุ่มชื้น เติมคอลลาเจน ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน และฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดด บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ตัวนี้จะมีว่านนางคำช่วยลดฝ้าได้ด้วย ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ทักมาได้เลย